น่ารักไหมไม่รู้แต่เราให้รัก
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็จะมาสอนอัดหน้าจอกันนะคะ ให้เข้าไปที่การตั้งค่าได้เลยค่ะ ให้เลื่อนลงมานะคะ กดอันนี้ได้เลยค่ะ ให้เลื่อนลงมานะคะ เดี๋ยวเราต้องเอาการบันทึกหน้าจอออกก่อนนะ แล้วก็เห็นการบันทึกหน้าจอไหมคะ มันก็จะเป็นรูปนี้นะ กดบวกเลยนะ อันนี้ทำใน iPad อันนี้เราทำใน iPad Air นะ เสร็จแล้วนะครับ บ๊ายบายค่ะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ ให้ กุ๊ก ให้บุ้งกี่ Channel ด้วยนะครับ แต่เรากำลังจะเปลี่ยนชื่อช่องชื่อว่าโยเกมมิ่งแล้วนะ เพราะเราชื่อโยนะ เรากำลังจะเปลี่ยนแล้วนะ ชื่อว่าช่องโยเกมมิ่งนะ แต่ช่องเดียวกันนะคะ บ๊ายบายนะ